ผู้ประสบภัยนี่นะครับใน ประกันภัยภาคบังคับ นะครับหรือผู้รับประโยชน์เนี่ยจะแตกต่างจากประกันภัยภาคสมัครใจนะภาคสมัครใจก็จะเป็นพวกชั้น1 2บวก3บวกหรือ3ธรรมดาต่างกันเยอะเลยนะครับ ผมพูดในเรื่องของ ประกันภัยภาคบังคับซึ่งรถทุกคันจะต้องซื้อพรบ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์หรือรถบรรทุกอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องซื้อพรบตัวนี้ หมายถึง ประกันภัยภาคบังคับ นะครับหรือพูดกันง่ายๆคือประกันภัยสุขภาพร่างกายนั่นแหละครับ นะ ซึ่งต่างจากประกันภัยภาคสมัครใจซึ่งผมใช้คำว่าประกันภัย ทรัพย์สิน ก็คือรถยนต์นะครับนั้นวันนี้นะ คลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงคำว่าผู้ประสบภัยใน ประกันภัยภาคบังคับหรือ ประกันภัยสุขภาพ หรือร่างกายนะครับก็คือพรบที่เราต้องซื้อทุกคนทุกคันนี่แหละไม่งั้นผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ ในประกันภัยภาคบังคับเนี่ยนะครับ ผู้ประสบภัยจากรถและทายาทผู้ประสบภัยเนี่ยถ้าถึงแก่ความตายนะครับ ผู้ประสบภัยจากรถนะฮะและทายาทของผู้ประสบภัยเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับก็จะอยู่ในฐานะที่เป็นผู้รับประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ อย่างที่ผมพูดนะครับว่า เดินอยู่ข้างถนน รถ ขับไปแล้วมาชนอย่างนี้แหละครับ ไม่ว่าเราเป็นใคร จะเป็นนายกนายขอเราชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เราสามารถได้รับเงินค่าสินไหมทดแทน เนื่องจาก เราได้รับอุบัติเหตุจากรถ จนให้ร่างกาย บาดเจ็บสาหัสพิการหรือว่าจะสูญเสียอวัยวะหรือเสียชีวิต ประกันภัยภาคบังคับจะไม่กำหนดชื่อครับ ไม่ว่าใครก็ได้นะครับที่ถูกรถชนหรือประสบเหตุจาก ในรถนะซึ่งหรือประสบเหตุจากการใช้ถนนและโดนรถต่างๆมาชนนี่นะครับ ประกันภัยจะต้องจ่ายให้ นะครับโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติถ้าเขาเป็นผู้ประสบเหตุที่เข้าหลักเกณฑ์แล้วนี่นะครับเขาจะต้องได้เงินค่าสินไหมทดแทนทุกคน นะครับถ้าเขาตายทายาทก็ได้ไปนะซึ่งต่างจากประกันภัยภาคสมัครใจซึ่งจะระบุตัวบุคคลผู้รับประโยชน์เอาไว้เลยในกรมธรรม์ ภาคสมัครใจคือชั้น1 2บวก3บวกหรือ3ธรรมดาเห็นไหมครับ ผมพยายามแยกให้เห็นชัดเจนนั้นประกันภัยภาคบังคับเป็นใครก็ได้ถ้าเป็นผู้ประสบเหตุถือว่าเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนหมดเลยในขณะที่ภาคสมัครใจนะครับจะต้องเป็น ผู้ที่มีชื่อในกรมธรรม์ในสัญญาประกันภัยเท่านั้นที่จะเป็นมีชื่อว่าเป็นผู้รับประโยชน์จึงจะได้ครับ เห็นไหมครับนั้นเดี๋ยวในคลิปหน้านะผมจะมาพูดต่ออีกว่า ในส่วนของ ผู้รับประโยชน์ผู้ประสบภัยเนี่ยมีอะไรอีกหรือเปล่า นะครับนะช่วยกันแชร์ต่อนะครับคลิปดีๆแบบนี้เป็นความรู้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ ต่อไปด้วยทั้งเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมการเคลมการ คำถามที่เกี่ยวกับประกันภัยประกันชีวิตสอบถามผมมาได้เลยนะ ในทั้งใน TikTok ใน Face ใน Line ใน YouTube นะครับก็สามารถที่จะแชร์กันต่อๆได้เลยนะครับไปคลิปหน้าเรามาติดตามมาต่อไปว่าจะมีเนื้อหาเพิ่มเติมอะไรอีกเกี่ยวกับผู้ประสบภัยและผู้รับประโยชน์